เอา เจ้าบ่มามือเดียวผมงอกแล้ว
งอก
ฮะ <laughs> โอ้ยอย่างสิง และเกิดหมดแล้วบ่
บ่ครับ ยังได้อยู่
พ่อบ่
แต่ว่าทินเนอร์ 3A หมดแล้ว
3A หมดแล้ว
ครับ นี่ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวดู
มื่อนี้พ่นสีอะไร
สีน้ำเงินครับ
น้ำเงินเลย เออ แจ๋ว
ลองคืนก่อน วันบ่มาฝนมันตกเดี๋ยวบ่คุ้มค่าแรง
อันนี้
มาเลาะๆเละๆ
ฝนมันตกเนาะ เนาะ
ครับ ก็เลยบ่มา
ย่านบ่คุ้มค่าแรงบ่
แม่น วันนี้4 มื้อเลยมื้อที่4
ชี้กับมื้อนี้บ่
ครับผม
ห่วยคือเร็วแต่ว่าบ่แม่นซองบ่
โอ้ยเรียกว่า
<laughs>
วันไอ้รอบนั้นสองสองก็หยุดไปหนึ่ง
เออ
หนึ่งละมาอีกมื้อหนึ่งเป็นสาม
สาม
หยุดอีกหนึ่งมื้อนี้เลยสี่เลย
เออ สี่เนาะ
ครับ
โอเค
บอกไว้เดี๋ยวอาจจะลืม
พ่นรองพื้น
ครับผม ลองพื้นก่อนค่อยพ่นสีน้ำเงินมันมิดยาก เดี๋ยวมันจะเป็นด่างๆนะเพราะว่าเขาจัดห้อยมัน
เออ เนาะ อ๋อเราน้อยไปไหนครับ ว้า วันนี้ก็ทำท่าเหมือนจะคึมๆมาอีกแล้วช่างสิงเอ้ยจะรอดบ่นอนี่ ให้ไปดันดินให้พ่อใหญ่เพลงครับ โน่ไปดันดินอยู่ตรงนู้นครับมีดินกองอยู่ โอ้ต้นไม้ผม เจอฝนมาสวยเลยครับ วันนี้ว่าจะไปเยี่ยมอาจารย์โอหน่อยเมื่อวานไม่ได้ไปครับ ฝนตกเมื่อวานไม่ได้ทำงานหรอกอาจารย์โอ โอ้ แกติดกระดาษกาวหมดแล้วเว้ย อ๋อรองพื้นก่อนครับ รอชมครับวันนี้พ่นสีน้ำเงินจงอางครับ ก็ใกล้แล้วใกล้แล้ว ส่วนตัวนี้ก็ สีน้ำเงินเหมือนกันนี่ ตัวนี้ก็ลงสีน้ำเงินครับขัดเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะอันไหนข้างนอกอันไหนข้างในวะเนี่ย นี่ โอ้ขัดเรียบร้อยเลยตัวนี้ โอ้ย จะได้พ่นมาเนาะนี่ มันจะคึมๆมาอยู่
เชื่อมากเลย
ครับ
เชื่อ
ทุกวันนี้หาหนังสือพิมพ์ยากครับ เขาก็มีไอ้กระดาษเป็นม้วนๆมาเนี่ย เอามาเปะมันจะง่ายกว่าเลยนะ ดู หนังสือพิมพ์หายากแล้ว เอ๊ะแลกเกอร์แห้งแล้วครับ โอ้ เนียนเลยอ่ะเนียนเนียนครับเนียนเนียน โอ้โห สุดจัดเลย อันนี้สีพื้นหรือสีจริงนี่
สีพื้นครับ
เอามันคือคล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันแล้ว
เออ
มันก็เอาสีขาวผสมสีฟ้าแล้วกัน
โอ
ก็เลยกลายเป็น้ ครับ
พูดถึงถ้าเราพ่นสีพื้นแบบนี้แล้วก็ลงแลกเกอร์มันเงาเหมือนกันไหม
เงาเลยครับ
มันจะเนียนเหมือนไอ้สีจริงนี่ไหม
ครับ
เนียนเหมือนกันบ่
เนี่ย
โอ
แลกเก้อร์ไม่ใช่เลยเงาครับ ไม่ใช่กัน
ไม่รู้ว่ามันคล้ายกันเลยอะ
เออ
เนาะ
ครับ สีขาวเนี่ยก็หยอดสีฟ้าหน่อยนึงก็กลายเป็นสี
อืม ไม่ได้ดูบินว่าสีพื้นมันราคามันเท่ากันไหม
ฮะ
ถูกกว่าไหม
สีพื้นจะถูกกว่าสีไอ้
สีจริง
ครับ
อ๋อ
สีจริงมันกับบางเทียมันเป็นสีแก้วสีหยังที่มัน
ครับ
เนื้อสีมันหน่อยๆมันก็สีงามกว่ากับแพงกว่าสิ
เออเออ นี่พ่นเสร็จก็พ่นน้ำเงินตามได้เลยป่ะ
ครับผม
ไม่ต้องรอให้แห้ง
มันเป็นสีพื้นแห้งเร็วครับ
อ๋อ
แต่ตัวผสมเล็กเนี่ยมันแห้งช้าอยู่
ครับ โอ้ แสดงว่าได้พ่นเดี๋ยวนี้เลยนี่ เดี๋ยวต้องถามดินด่วนว่าจะเอารถมาทำนี่ไหม ก็เห็น FC บางคนคอมเมนต์มาว่า ดินด่วนไม่มีคนไปขับรถมาครับ ไม่ยากหรอก เดี๋ยวผมไปขับมาให้ก็ได้ไม่ยาก ฝากบอกดินด่วนเลยเด้อ ถ้าไม่มีคนขับรถเดี๋ยวผมไปขับมาให้เอง ไม่ยาก เพราะว่า รถผมมันใกล้เสร็จแล้วเนี่ย มันก็เหลือแค่ ขัด แผ่นมิเนียมครับแผ่นมิเนียมที่อยู่ข้างๆเนี่ย แผ่นมิเนียมอยู่ข้างๆนี้ขัดแล้วก็เคลือบแลกเกอร์แล้วก็ประกอบเข้าไปคืน แล้วก็แปะกระดาษกาวตัวนี้ เก็บงานสีดำข้างล่างนี้ครับ เก็บงานสีดำข้างล่างนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับจบเป็นที่เรียบร้อยนะ เก็บพวกนี้หน่อยนี่ สีดำ ไม่ได้อาจจะได้ เดี๋ยวล้างดูก่อนครับอาจจะได้เก็บ ถ้าตัวนี้มันสวยแล้วก็ อาจจะไม่ได้พ่นสีดำเงานะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อน รอดูว่าล้างไปมันจะออกดีไหมมันจะสวยไหม เอ๊ เดี๋ยว ป้องหนึ่งหมดวันนี้สีน้ำเงินนี่ จงอ่างนี่
พ่ออยู่ครับ
พอได้เหลือพ่นบางโคนบ่
เดี๋ยวมึงก่อน
ลองเบิ่งก่อนบ่
ครับผม
ไม่พอจะได้ไปซื้อมาอีก แต่ยังไงมันก็ต้องได้ซื้อมาอยู่แล้วล่ะเพราะว่า ฝาท้ายอีก ฝาท้ายยังไม่ได้ทำเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยว เอารถเก๋งครูเอไปเช็คให้ก่อน นี่ก็จอดครับจอดยาวๆไปเลย มีงานเดี๋ยวค่อยออก เฮ้ย โอ้มันโดนอะไรแตกวะเนี่ย เนี่ย แตกแล้วเนี่ย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยเปลี่ยนกรองโซล่าเรียบร้อย เดี๋ยวรองานก่อน จะได้เอาไป test ดูว่าปั๊มอะไรยังแรงเหมือนเดิมไหม เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ